วันนี้แอดมินจิมนะคะพามาดูนะคะรถเข็นเก็บจานค่ะ ตัวแรกค่ะ เจ เค หกสองห้า ตัวนี้เป็นงานเชื่อมนะคะ มีกระบะด้วยกัน สาม ชั้นค่ะ มีสีน้ำตาลนะคะ สวยงามใหญ่โตนะคะ มีโครงเป็นสแตนเลสมาพร้อมล้อเคลื่อนย้ายสะดวกค่ะ ตัวที่สองนะคะ อี เค งานประกอบ แซด บี เอส ดับเบิลยู ซี ค่ะรถเข็นเก็บจานนะคะ ตัวนี้มี สาม กระบะด้วยกันค่ะ แล้วมาพิเศษก็คือมีที่ใส่เศษอาหารสองนะคะ มีล้อเคลื่อนย้ายสะดวกค่ะ เจ เค หกศูนย์เจ็ด นะคะ เป็นรถเข็นอาหารนะคะ สแตนเลสทั้งตัวนะคะ เงาวับค่ะ มี สาม ชั้นด้วยกันค่ะ มาพร้อมล้อเคลื่อนย้ายสะดวกค่ะ อี เค งานสแตนเลสนะคะ รถเข็นอาหารค่ะ มี สาม ชั้นด้วยกันพร้อมล้อนะคะ ตัวนี้สแตนเลสเงาวับเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เจ เค หกหนึ่งสาม ชั้นบาร์ สอง ชั้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมล้อเคลื่อนย้ายสะดวกค่ะ สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ทักเพจ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว ไลน์แอดเบสคิทเช่นหรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ